เพชรวันชัย
ครับผม
เพชรชาติชายนี่น้องเนาะ
ใช่ครับ
เพิ่งกลับมาต่อยวะหรือว่า
ใช่เพิ่งกลับมาต่อย
หายไปกี่ปีไม่รู้เนาะ
เกือบปีครับ
เกือบปีแต่มาอยู่ด้วยกันไม่ได้เสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ใช่ไหม เราไปต่อยทีมชาติกับเขาปะเนี่ย
ไปครับ
ได้เหรียญ
เหรียญเงินครับ
อ๋อที่เหรียญเงินเหรอ เดี๋ยวนี้เหรียญเงินเขาอัดฉีดเยอะไหมกองทุนพัฒนากีฬาชาติอะ300,000 ป่ะ
ครับ
เรียบร้อย
ยังครับรออยู่
ยังไม่เบิก อ่ะก็ชกมวยไทยไฟต์สุดท้าย กับ
พี่สถานฟ้า
ชนะ
ครับ
แล้วก็ไปทีมชาติเลยปะ
ใช่ครับ
ไปทีมชาติได้เหรียญเงิน
ครับ
แล้วก็กลับมา
ครับผม
มีรายการวันที่
12เนี่ย
12โอ้ยังมีเวลาอีกเพราะว่าวันนี้มันเพิ่งต้นเดือนเองวันที่3เองเนาะ
ครับ
เจอกับชัดชัย
ครับผม
หรือว่า ฟ้าประธาน
ครับ
ดาบรันสารคาม เคยต่อยกันไหม
ไม่เคย
ไม่เคยเนาะเป็นไงบ้างดูเขาตีนซ้าย
ใช่ครับ
แล้วมีอะไรที่ดูว่าน่ากลัว
ก็ศอก
มีศอกเราก็มีศอก ใช่ไหมแล้วมีอะไรอีก
เท่านั้นครับ
นอกต่อนอกฝีมือดูว่าใครเร็วกว่า
ได้ครับ สูสีครับ
สูสีเนาะในกับในอะเราเล็กกว่าเขาไหม
ผมว่าผมไม่เล็กนะ
ไม่เล็กกว่าแต่เราจะมีเหลี่ยมไหม
ครับ มีครับ
ใครดีกว่าในต่อใน ลูกตีลูกเหลี่ยมลูกหักลูกเทอะไรอย่างนี้ ก็ต้องดู
ใช่ครับ
เพราะว่ายังไม่เคยเจอแต่ก็ต้องดูเทปการชกของเขาแล้วสิ
ดูแล้ว
ก็ประเมินไว้ก็ประมาณเนี้ย
ครับ
น่าจะสนุกกับคู่นี้เนาะ
ครับ
พิกัดเท่าไหร่ครับ
122ครับ ครับ
122เราอ้วนขึ้นปะ
ครับ
ใหญ่ขึ้นปะ
ใช่ครับ
ตอนนี้ต่ำสุดทำได้เท่าไหร่
ก็122เนี่ย
เอาจริงเหรอ
ใช่
ก่อนหน้านี้ต่อยเท่าไหร่อะ18ได้ไหม
ได้ครับ
หรือว่าประมาณนี้อยู่ละ20 21
นี่จะขึ้นแล้ว
จะขึ้นอีกแล้วเหรอ
ใช่
หายไปกี่ปีนะเพชรวันชัยเนี่ย
2 ปี
ปี 2ปีแล้วกลับมาอยู่กับอาจารย์สุรัตน์เลยไหม
ใช่ครับ
หรือว่าไปอยู่ที่มีนาโยธินก่อนเมื่อก่อนอยู่มีนาโยธิน
ใช่ครับ
แล้วก็หายไปอยู่ชุมพร
ครับ
แล้วกลับมานี่ได้ หายไป2ปีแล้วก็เนี่ยแล้วกลับมา
กลับมาได้ 2 ปีแล้วครับ
ก
เข้าปีที่2
ลับมาได้ที่2ปีแล้วกี่ไฟต์ละ
7 8ครับ
ประมาณ 7-8 ไฟต์เพราะต่อยไม่ทุกเดือนเพราะว่ามันมีโควิด
ใช่ใช่ครับ
7-8 ไฟต์ที่มาอยู่ที่นี่เนี่ยในภาคล่าสุดนี่ชนะกี่แพ้กี่
แพ้2 ครั้งครับ
แพ้ใครบ้าง
แพ้ตอนนั้นแพ้น็อก ฟ้าประทานปอเพชรไข่แก้วใช่แล้วก็ไปแพ้
โดนศอก
พีรพัฒน์ที่พิษณุโลก ครับ
โอ้ ที่พิษโลกที่เพิ่งไม่นานมานี้ปะ
ใช่ครับ
ที่ฝนตกปะ
ใช่
ก็สะดุดเอาไฟนั้นไฟหนึ่งแต่ว่าดูว่าช่วงหลังพอมาอยู่กับอาจารย์ยิ่งอยู่ร่างกายก็ยิ่งแข็งแรงขึ้นเนาะ
ใช่ ครับ
ฮะ122ทำทั้งหมดกี่โลครับ
4 โล 4 โลกว่า
4โล ทรงนี้กลัวไหม
ไม่ครับ
ไม่กลัวถ้าไม่ชอบไม่ชอบเลยไม่ชอบมวยแบบไหน หนักๆแรงๆไหม
ใช่
แต่ฟ้าประธาน ก็มีอาวุธคมๆเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้ขนาดนั้นเนาะ
ครับ
อ่ะ ปีนี้อายุ24 23 20 เองเหรอ
20 20 ใช่ครับ
โอ้จริงเหรอ20เองเหรอ เวทที่ดีที่สุดตอนนี้คือ122นะ
ครับ
เคยชิงแชมป์เคยเป็นแชมป์อะไรไหม
ไม่ครับ
ไม่เคยเลย อนาคตมีโอกาสไหม มีความตั้งใจไหมว่า
อยากอยู่ครับ
อยากอยู่ ก็เดี๋ยวดูอะ122ใครเป็นแชมป์อยู่อะ
ดีเซลเล็กหรือเปล่า
ดีเซลเหรอ นะครับอ่ะเดี๋ยวรอดูนะครับ
ครับ
ช่วงหลังๆนี่มีชนะใครบ้างนะเดี๋ยวนะ เองอะ
ชนะ ตั้งแต่นู้นมัจจุราชแล้วก็เพชรมงคล
มัจจุราช เพชรมงคล
อปิติศักดิ์
อปิติศักดิ์
แล้วก็ไปแพ้พิรพัฒน์แล้วก็มาชนะพี่สถานศักดิ์
โอเคขอบคุณครับ
ครับผม
สุดท้ายผมฝากไว้ด้วยนะครับใครอยากจะลุ้นมวยกับผมมีครบเลยทั้งมวยเดี่ยวมวยสเต็ปมวยพักยกอยากจะทิ่มอยากจะแทงอยากจะออกตัวกลางอากาศครบจบที่เดียว @tiger ตอง9ครับ add ไปเลยนะครับ @tiger ตอง9ใส่ at ข้างหน้าตามด้วย tiger ตอง9 @tiger999 @tiger ตอง9นะครับเรื่องของการบริการผมยินดีรับใช้24ชั่วโมงครับแล้วก็เอกชุมพรการันตีเลยครับทุกบาททุกสตางค์ของท่านไม่มีตกหล่น นะครับทุกบาททุกสตางค์ของท่านย้ำว่าไม่ให้ตกหล่นไม่มีตกหล่นแน่นอนติดมือถือท่านไว้หน่อยครับ add ไลน์ไปครับ @tiger ตอง9ขอบคุณครับสวัสดีครับ